แนวข้อสอบความรอบรู้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยชุดที่ 2 นะครับ ข้อ 1 ผู้มีสิทธิ์รับสมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องมีอายุเท่าใด คำตอบคืออายุไม่ต่ำกว่า 25 ปีนับถึงวันเลือกตั้งนะครับ ข้อ 2 อายุของสภาผู้แทนราษฎรกำหนดคราวละกี่ปี คำตอบคือคราวละ 4 ปีนะครับ ข้อ 3 อายุวุฒิสภามีกำหนดคราวละกี่ปี คำตอบคือคราวละ 5 ปีนะครับ ข้อ 4 ผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาต้องมีอายุเท่าใด คำตอบคือไม่ต่ำกว่า 40 ปีในวันสมัครรับเลือกนะครับ ข้อ 5 นายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งได้จำนวนกี่ปี คำตอบคือดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน 8 ปีไม่ได้นะครับ ข้อ 6 บุคคลผู้จะดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีต้องมีอายุเท่าใด คำตอบคือไม่ต่ำกว่า 35 ปีนะครับ ข้อ 7 องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2560 มีจำนวนกี่องค์กรอะไรบ้างนะครับ คำตอบคือมี 5 องค์กรอิสระนะครับ ประกอบด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.นะครับ ผู้ตรวจการแผ่นดิน คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.นะครับ คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน คตง.นะฮะ และคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับ ข้อ 8 การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญสามารถกระทำได้เว้นแต่เนื้อหาในการแก้ไขนั้นที่มีผลอย่างไรจึงจะไม่สามารถกระทำได้ คำตอบคือการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐจะกระทำมิได้นะครับ ข้อ 9 การปฏิรูปประเทศตามรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2560 มีทั้งหมดกี่ด้านอะไรบ้าง คำตอบคือมีทั้งหมด 7 ด้านนะครับ ด้านที่ 1 ด้านการเมือง ด้านที่ 2 ด้านการบริหารราชการแผ่นดิน ด้านที่ 3 ด้านกฎหมาย ด้านที่ 4 ด้านกระบวนการยุติธรรม ด้านที่ 5 ด้านการศึกษา ด้านที่ 6 ด้านเศรษฐกิจ และด้านที่ 7 นะครับ ด้านอื่นๆ ข้อ 10 องค์กรที่ทำหน้าที่ในการติดตามเสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปประเทศตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2560 คือองค์กรใด คำตอบคือวุฒิสภานะครับ แล้วพบกันใหม่ในชุดต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ